بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลลาห์ ด้วยความบารอกัต ก่อนอื่นก็ต้องชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับและก็ศอลาวาตแด่ท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัลฮัมดุลิลลาห์วันนี้ได้โอกาสดีๆนะครับที่พ่อแม่พี่น้องของเราได้มีการถามถึงว่า นะครับการปอซอวันอาราฟะห์ นะครับมันมีความเป็นมาอย่างไร และคุณค่าของการถือศีลอดในวันอาราฟะห์นะครับ มีคุณค่าอะไรบ้าง อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับการสรรเสริญทั้งหมดเป็นของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับเป็นพระเจ้าผู้ทรงอภิบาลยิ่ง และ ศอลาวาต สลามแด่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัลฮัมดุลิลลาห์ นะครับ การปอซอวันอาราฟะห์นะครับมีหะดีษหลายๆหะดีษด้วยกันนะครับที่มีการรองรับ จากตำรับตำรานะครับ หนึ่งในหะดีษที่สำคัญที่สุดหะดีษนี้รายงานโดยท่านอิหม่ามมุสลิม นะครับจากท่านอบีกอตาดะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านอบีกอตาดะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้รายงานว่า และได้มีการกล่าวว่า ซุอิลารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บรรดาซอฮาบะห์ได้มีการถามถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถามเกี่ยวกับอะไรครับ อันเซามิเยามิอาราฟะห์เกี่ยวข้องกับการถือศีลอดในวันอาราฟะห์ ในวันอาราฟะห์ในประเทศไทยนี้ก็คือวันพรุ่งนี้วันอังคาร นะครับที่20ซึ่งเป็นการถือศีลอดสุนัต ซัมอันวะตออะห์ตออะตันวะซัมอัน นะครับโดยการจงรักภักดีนะครับเชื่อฟังผู้นำสูงสุดในประเทศนี้ นั่นก็คือท่านจุฬารัฐมนตรี นะครับ ซึ่งอุลามะนะครับบ้านเรานะครับ ได้มีมติว่าวันอาราฟะห์ตรงกับนะครับวันที่20นี้ ได้มีการถามถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเกี่ยวข้องกับการถือศีลอดในวันอาราฟะห์ กอละนบีก็ได้วจนะว่าไงครับ ยุกัฟฟิรุสซะนะตัลมาดียะตะวัลบากียะตะ ผู้ใดก็ตามนะครับที่ได้ทำการถือศีลอดสุนัตในวันอาราฟะห์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทำการกีฟารัต จะลบล้างบาปของเขา ในปีที่ผ่านมาวัลบากียะตะและก็บาปที่กำลังจะมาถึง ความโชคดีของประชาชาตินี้นั่นก็คือ ผู้ใดก็ตามนะครับได้ทำการถือศีลในวันอาราฟะห์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น นะครับจะทรงอภัยโทษบาปให้แก่เขา2 ปีด้วยกันอัลฮัมดุลิลลาห์ ซึ่งการนิยัตนะครับการนิยัตปอซอวันอาราฟะห์ ก็คือเนียตว่าข้าพเจ้าถือศีลอดสุนัตวันอาราฟะห์เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ข้าพเจ้าถือศีลอดวันอาราฟะห์เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา Sahaja aku puasa esok hari sunat hari Arafah kerana Allah Subhanahu wa Taala. Nawaitu sauma yauma Arafah sunnatan lillahi ta'ala นะครับ เพราะฉะนั้นคุณค่านะครับของการถือศีลอดเนี่ยนะครับ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะลบล้างบาปของเรา ด้วยเหตุนี้นะครับ ผมเรียนเชิญและก็เรียกร้องไปยังพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ และสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ที่พวกเราทุกคนจะต้องทำความเข้าใจ และก็ตระหนักว่าประชาชาติอิสลามในยุคนี้ และยุคก่อนหน้านี้ ในฐานะที่เราเป็นประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ด้วยความโชคดีครับ ด้วยความโชคดีของประชาชาตินี้นะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะทวีคูณครับ การทำอามัลอิบาดัตของเรา โดยเฉพาะอิบาดัตสุนัตทั้งหลาย และที่สำคัญมากกว่านั้นนะครับ ที่เราจำเป็นจะต้องฝึกฝน และหมั่นทำการแข่งขัน ซึ่งเป็นการแข่งขันที่ดีงาม และเป็นการแข่งขันที่ดีเลิศนะครับ นั่นก็คือเราจะต้องมีการส่งเสริมสนับสนุนการแข่งทำความดีนะครับ ทำไมจะต้องแข่งด้วยครับ เพราะว่าการฟัสตาบิกุลค็อยรอต สู่เจ้าจงทำการแข่งขันสู่ความดีเลิศสำหรับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น เพราะว่าการดำรงชีวิตของมนุษย์ในโลกดุนยานี้นะครับ มนุษย์จำเป็นจะต้องแสวงหาความเมตตาจากอัลลอฮ์ และมนุษย์จำเป็นจะต้องแสวงหาความบารอกะห์ ความสิริมงคลเข้ามาในชีวิต อินชาอัลลอฮ์ ด้วยความบารอกัตของการถือศีลอดวันอาราฟะห์ ครอบครัวของเรา คนรอบข้างของเรา สังคมของเรา ประชาชาติของเรานะครับ จะเต็มไปด้วยการคุ้มครองจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะคุ้มครองเรา และอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะยกบาลอบททดสอบภัยพิบัติต่างๆ กลับสู่ฟากฟ้า ด้วยความเราะห์มัตจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา สุดท้ายขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอให้ความผาสุก ความเราะห์มัตสลามัตจงเกิดแด่ผู้ศรัทธาชนทุกคน วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์